கூற்றாயினவாறு விளக்ககளீர் கொடுமை பல செய்தன நானறியேன் ஏற்றாயடிக்கே இரவும் பகலும் பிரியாது வணங்குவன் எப்பொழுதும்.
भो शम्भो शिव शम्भो स्वयम्भो। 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 भो शम्भो शिव शम्भो स्वयम्भो।
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ มันมีประวัติค้นพบขุดเจอ หรือเป็น เขาเรียกว่าข้อมูลหรือหลักฐานสำคัญ
ครับ
ในการที่พบว่าเรามีไสวนิกายเป็นหลักฐานดั้งเดิม
อาครับ
ตั้งแต่อดีตกาล
ครับ
แล้วต่อด้วยไวษณพนิกาย ซึ่งพอเป็นไสวนิกายแล้วนั้นน่ะ ประธานหลักหรือว่าพระผู้เป็นเจ้าหลักก็คือพระศิวะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ สิ่งเนี้ยที่พี่สร้างองค์ท่านที่เป็นองค์พระศิวะปางนี้ ปางเนี้ย เป็นปางที่จำลองจากเมืองฤาษีเกตมา ปางนี้เป็นปางที่เขาเรียกว่าเป็นปาง บำเพ็ญเพียรตบะ ปางเนี้ย เหตุผลของการสร้างของพี่อ่ะ พี่มีแค่เหตุผลเดียว พระศิวะท่านเป็น มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ถ้ารู้จักท่านจะรู้จักในคำว่า พระบิดาแห่งผู้สร้างและผู้ทำลาย สร้างในสิ่งที่ดี ทำลายในสิ่งที่ไม่ดี ไม่ได้สร้างและทำลายในสิ่งที่มันจะทำให้มนุษย์เกิดการเดือดร้อน แต่ทำไมพี่ถึงสร้างปางนี้ เพราะว่าปางเนี้ยบ่งบอกได้หลายอย่าง ปางนี้ตั้งอยู่ในเมืองฤาษีเกต ซึ่งเมืองเนี้ยมันเป็นเมืองเกี่ยวกับโยคะ แล้วการที่พูดถึงโยคะ พี่ไม่ได้บอกว่ามนุษย์จะต้องทำท่าโยคะได้นะ พี่กำลังจะสื่อถึงว่าถ้าให้เราบูชาปางนาฏราช ปางนาฏราชอ่ะ มันมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบ อันนี้ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าปางบำเพ็ญเพียรตบะ แล้วเป็นปางนี้ ซึ่งมันเป็นปางที่ท่านนั่งสมาธิ คำว่าสมาธิ แล้วท่านอยู่เมืองฤาษีเกตที่เป็นเมืองโยคะ มันจะทำให้ผู้ที่บูชาและกราบสักการะ เขาได้คำนึงถึงสติของตัวเอง
อาครับ
ให้รอบคอบในการที่คิดพูดทำอะไร
อืม
เราจะไม่ใช้โทสะและโมหะเป็นที่ตั้ง
ครับ
แต่เราจะใช้คำว่าสติ
อืม
อันนี้คือเหตุผลหลักที่สร้างปางนี้
ของสถานที่จังหวัด เพื่อความสุขความได้รับความสงบสุขความสันติภายในใจความบริสุทธิ์ทั้งปวง การต่องานนี้เป็นอย่างมาก
कर्मणः निर्विघ्नेन विसमाप्त्यर्थम् आदौ श्रीविघ्नेश्वरपूजाः करिष्ये।
เวลาพี่จัดงานที่ตั้งแต่ปีที่แล้วจะเราจัดงานกันเนาะ
ครับ
นวราตรีก็ตาม หรือมาปีนี้ก็ตาม อย่างแขกที่มาสักการะมหาเทพ หรือมาสักการะองค์พระแม่
เทพยดา อาครับ
จะถามเป็นเสียงเดียวกัน เกี่ยวกับเรื่องของความถูกต้อง
ครับ
ในการจัดพิธีของพราหมณ์ฮินดูหรือเขาจะถามคำนี้กับพี่ว่า แล้วมันเป็นพิธีเดียวกันกับพราหมณ์ไหม พี่จะถามเขาว่าเขากลับไปว่าพราหมณ์ที่พูดถึงนั่นคือพราหมณ์อะไรคะ คือคนไทยหรือว่า พี่จะใช้คำว่าคนไทยไม่ได้ จะต้องคำว่าชาวใต้บ้านเรา อาจจะยังไม่เข้าใจ
ครับ
หรือว่าบางคนเข้าใจ
ครับโอเค
พี่ก็เลย อธิบายได้ พอเป็นสังเขปแต่ไม่ได้ละเอียด
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า พราหมณ์ฮินดูที่เราเห็นกันในพิธีกรรมของที่จัดโดยพี่แอฟเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่ เรียกว่า เป็นผู้ประกอบพิธีที่ ยึดตาม คำสอนและศาสนาเนี่ยอย่างที่ปฏิบัติกันในอินเดียแต่ทีนี้พราหมณ์ที่มีปรากฏอยู่ในประเทศไทยหรือว่าเมืองนครศรีธรรมราชก็ดีเนี่ย เป็นพราหมณ์ที่เขาก็ ย้ายถิ่นฐานอพยพ มาจากอินเดียเหมือนกันเพียงแต่ว่า อพยพมาเมื่อ ในยุคโบราณที่ยุคที่มันโบราณกว่านี้เก่าแก่กว่านี้แล้วพอมา ถึงในแต่ละยุคเนี่ย จากที่เป็นพราหมณ์อินเดียเนี่ยก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นไปตามสภาพ
ดินแดน
สภาพของเรียกว่าสภาพแวดล้อมของภูมิศาสตร์ของ
ที่มัน
พื้นที่ณตรงนั้น
เปลี่ยนแปลงไป
ก็เลยมีความเป็นเอกลักษณ์สร้างเอกลักษณ์ใหม่ของตัวเองขึ้นมา
อือฮึ
ครับส่วนพราหมณ์ที่ อย่างที่เรา เชิญท่านมาทำเนี่ยก็ยังคงเป็นพราหมณ์ที่ ปฏิบัติเหมือน ที่ใน ระบอบคัมภีร์ของระบอบพระเวทหรือว่าอาคมะใดๆในอินเดียเนี่ยยึดถือกันก็ปฏิบัติต่อๆกันมาเป็นชั่วอายุคน
อือฮึ
ครับซึ่งจะต่างกันแน่นอน
ซึ่ง มันมีคำถามต่อนะจากพี่
ครับ
ที่พี่อยากให้ความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่พี่อยากให้ทุกคนได้รู้ในที่นี้คือรู้จริง กับคำว่าที่เราพูดกับคำว่าพราหมณ์พราหมณ์พราหมณ์ เราจะสังเกตได้ไงอะทั้งนั้นที่พี่ก็แต่งตัวแบบเนี้ยแล้วพิมก็แต่งตัวอย่างเงี้ยถ้าสมมติวันนึงพิมเป็นพราหมณ์ เปลี่ยนจากผู้ช่วยพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ขึ้นมาพิมแต่งงี้เป็นพิมเป็นพราหมณ์แล้วเหรอ
อืม
พิมจะตอบเขายังไง
ถ้าจะตอบในยุคนี้ใช่ไหมเป็น
อือฮึ
อาจจะเป็นคำถามที่ จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายจะว่ายากก็ไม่ยากเพราะว่าการที่บุคคลเนี่ยถูกยกระดับขึ้นมาเป็นพราหมณ์เนี่ย ก็ เขาจะมีหลักปฏิบัติ ภายในของเขาเองเป็นศีลวัตรต่างๆที่ ซึ่งถ้าเราสังเกตจากภายนอกเราไม่อาจรู้เพราะว่ามันเป็นเรื่อง ที่เขาปฏิบัติกันส่วนตัวแต่ถ้าให้สังเกตจากลักษณะภายนอก
อืม
ที่เราสามารถ มองเห็นได้สมมุติว่าเขาอยู่ในช่วงประกอบพิธีกรรมเราจะเห็นได้ว่าเขาคล้องสายด้ายศักดิ์สิทธิ์ ที่เรียกว่าสายอุปวีตหรือยักโยปวีต ครับ
เหมือนที่พระศิวะคล้องอันนั้น
เหมือนที่พระศิวะหรือว่าเทวดาโดยปกติเนี่ยเทวดาก็สวมเพราะว่าผู้ที่สวมสายยักโยปวีตเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่
ไหม
มีสิทธิในการเรียนและท่องจำพระเวททั้งสี่
อ
การที่เรา
ื ม
คล้องสายเนี่ยเพื่อให้เรามีโอกาสได้ศึกษาพระเวททั้งสี่ศึกษาคำสอนแก่นสารแล้วก็ปรัชญาที่ แฝงอยู่ในพระเวทนั้นครับ
นั้น ถ้าอีกหนึ่งข้อที่พี่อยากจะถาม Shivaratri เราเพิ่งจัดไป
ครับ
พี่ก็ขอสองบทในการจัด Shivaratri การจัด Shivaratri ไม่ว่าจะจัดองค์เทพการบูชาองค์เทพใดๆเนาะ
ครับ
อย่างที่พี่บอกพี่ว่าการจัดองค์เทพใดๆการบูชาองค์เทพใดๆก็ตาม เราจะต้องบูชาพระคเนศก่อน
ครับ
พี่ขอบทบูชาองค์เทพ เป็นภาษา ไพเราะลื่นหูสักหนึ่งบท แล้วก็เป็นบทพระศิวะ สักหนึ่งบทหรืออาจจะเป็นแบบว่า เพลงพี่อยากให้ทุกคนน่ะได้ฟังเพลงที่พิมพ์ร้องให้พระศิวะเหมือนตอนที่เราทำเท
ครับ
สถาปนาองค์พระศิวะ
ครับ
อยากให้ทุกคนได้ฟังในบทนั้น พี่เชื่อว่าคนไทยอ่ะ ไม่เคยฟังเพลง ขับกล่อมของพระศิวะ
ใช่ครับเอาโอเคครับ ยกตัวอย่างเช่นสโลกหนึ่งของพระพิฆเนศที่คิดว่าทุกๆคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยอาจจะเคยได้ยินก็คือ บักกรตุนตมหากายะโกติสูริยสมประภา นิรวิกนัมกุรุเมเดวะสัรวการเยชุสัรวดา ครับก็เป็น บทที่ เรียกว่า มีความ ได้รับความนิยมมากที่สุด ก็จะกล่าวถึงว่าวักรตุนทมหากายะวักรตุนทะผู้มีงวงอันโค้งมหากายะผู้มีกายอันใหญ่ โกติสูริยสมประภาผู้ กล่าวว่าพระพิฆเนศเนี่ย เป็นผู้ที่มีรัศมีเจิดจ้าราวกับพระอาทิตย์นับโกฏหรือ10 ล้านดวง นิรวิกนำกุรุเมเทวะ ขอพระผู้เป็นเทพผู้เป็นเทพเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าเนี่ยจงกระทำซึ่ง ความไร้อุปสรรคเถิดในสัรวการเยสุสัรวทา ในทุกๆการกระทำ ทุกเมื่อเถิด ซึ่ง ทางอินเดียใต้เนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า ทราวิทเวท เป็นพระเวทแห่งชาวทมิฬ ทราวิทเวทเนี่ยก็จะประพันธ์โดย นักบุญ ในสองนิกายใหญ่ๆก็คือไสยวนิกายกับไวษณวนิกายส่วนของที่พี่แอปเนี่ย ได
บูชา หรือว่า
้ถามมานั้นก็เป็นบทประพันธ์ในไสยวนิกายถ้าจำไม่ผิดจะกล่าวถึง ความในใจความคับแค้นของ คนทมิฬที่พลัดถิ่นไปอยู่ในถิ่นอื่นก็ จะนึกถึงพระศิวะแล้วก็ ขับร้องถึงพระองค์ เพื่อให้ตนเองเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าได้ ใกล้ชิดกับพระองค์เหมือนได้ใกล้ชิดบ้านเกิด
เช่นเดียวกับประวัติของจังหวัดนครศรีธรรมราชเราที่มีชาวทมิฬในอดีตการอยู่เนาะ
ใช่
สักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ กุตรายินวารุ วิลักกาลีร์கொடுமை பல செய்தன நானறியேன் ஏற்றாயடிக்கே இரவும் பகலும் பிரியாது வணங்குவன் எப்பொழுதும். เป็นการขับกล่อม องค์พระศิวะเจ้า เพราะว่าหลังจากที่เราทำการบูชาแล้วเนี่ย บูชาด้วย ดอกไม้ ควันธูป แสงประทีป เครื่องราโชปจาระคือเครื่องถวายพระเกียรติอย่างกษัตริย์ จำนวนทั้งสิ้น 16 ขั้นตอน นะครับก็หลังจากนั้นก็จะทำการ ถวายการบูชาที่ เรียกว่าปรายณะคือการสวดท่อง บทประพันธ์ต่างๆทั้งภาษาสันสกฤตภาษาทมิฬหรือว่า เป็น พระเวททั้ง4หรือว่าเป็นสูตรใน นิกายในสัมปทายะ ต่างๆครับ
कृपया प्रार्थ्य देवदेव गणाध्यक्ष जगद्विघ्नविनायक। त्वमेव केवलं कर्तासि, त्वमेव केवलं कर्तासि। भमा अवबद्धारम् अवसोधारम् अवातराताद् त्रयाधीतः त्वम् अवस्थात्रयाधीतः भवति स सर्वविद् भवति य एवं वेद इत्युपनिषत्। ॐ गं गणपतिमूर्तये नमः। ॐ गं गणपतये नमः इति सम्पूज्य गणपतये नमः। पादयोः ॐ सान्त्यति सरट्टुगन्धर्वतकराभ्यां वामेधराभ्यां।
แต่ว่านะครับเราก็ได้ทำพิธี Mahashivaratri กันนะครับที่โบราณสถานหอพระอิศวรนครศรีธรรมราช แต่ว่านั้นเราก็มีพิธีเริ่มแรกก็คือพิธีบูชาพระพิฆเนศ เป็นการบูชาไฟ นะครับเป็นการบูชาไฟพระพิฆเนศเพื่อการขจัดอุปสรรคในพิธีต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปในลำดับ ถัดๆไปจาก ที่เราได้กำหนดไว้ ซึ่ง บูชาพระพิฆเนศเนี่ย เราก็ บูชา โดยมีของเครื่องบรรณาการต่างๆอย่างเช่นสมุนไพรเครื่องหอมธัญพืช ผ้านุ่งห่มอาภรณ์ ที่เป็นชุดประจำชาติของอินเดียเรา ก็ ถวายลงผ่านกองไฟเพื่อให้พระพิฆเนศเนี่ยได้รับ ผ่านกองไฟนั้นส่วนในช่วงเย็นนั้นเราจะทำพิธีบูชาเนื่องในโอกาสวัน Mahashivaratri ก็คือเป็นวันที่มีความสำคัญกับไสยวนิกาย ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ก็เป็นวันที่เชื่อว่า ถ้าเราได้ ทำการบูชาโดยการรำลึกนึกถึงพระศิวะ ได้อดอาหารได้ประพฤติตนบำเพ็ญพรต ถวายในวันนั้นเราจะได้ รับ ความมั่งคั่งความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่ง ที่นี้เราได้จัดไปทั้งหมด4รอบ รอบแรก เริ่มตั้งแต่ 5:30 น. การแล้วเสร็จไปจนถึง เวลาประมาณ 3 ทุ่มว่าๆนะครับโดยในการบูชาก็เริ่มตั้งแต่ บูชาพระพิฆเนศ มีการบูชา ทำน้ำเทพมนต์ที่เรียกว่าหม้อปุญญาหวัจนำ แล้วก็จากนั้นเราก็ทำการ ทำพิธีที่เรียกว่า นวกลสะอาราธนาก็คือการอัญเชิญพระศิวะให้มาประทับอยู่ในหม้อกุมภะ ซึ่งเป็นหม้อประธานแล้วก็มีบริวารของพระศิวะรายล้อมอีก8พระองค์ พอเราทำพิธี นวกลสะอาราธนาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้เริ่มพิธีบูชาไฟมีการจุดไฟประดิษฐานพระอัคนี ลงไปในเตาไฟนะครับ พอลงในเตาไฟเสร็จเราก็จะเริ่มยอดเนยเริ่ม ถวายอาหารเครื่องบรรณาการต่างๆมีธัญพืชมีสมุนไพรเครื่องหอม มีผ้าผ่อนมีพวงมาลัยดอกไม้ใส่ตามลงไป ครับจนพอเสร็จพิธีเราก็ได้ทำพิธีที่เรียกว่า อภิเษก อภิเษกะ หรือว่าส่งการทรงสนานอาบรถส่งลงบนองค์ศิวลึง เพราะว่าเราเชื่อกันว่าในวัน Mahashivaratri การ บูชาที่สำคัญที่สุดคือการอดอาหาร การอดนอน แล้วก็ การถวายการบูชา การถวายการอภิเษกทรงทนานต่อเทวรูปพระเป็นเจ้า ครับเมื่อเราทำทั้งหมดครบแล้วก็ถือว่าเราได้รับ พรจากพระศิวะ อย่างสมบูรณ์พร้อมทั้งเป็นพรจากพระแม่ปารวตีด้วย
ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ತೋಂ ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ನಂ ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ತೋಂ ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ತೋಂ ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ನಂ ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ತೋಂ ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ತೋಂ ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ನಂ ತದಿಕ್ಕಿಟ್ಟ ತೋಂ ತೋಂ.
การแสดง มโนราได้รับอิทธิพล มาจาก การแสดงภรตนาฏยัมในการบูชาเทพเจ้า ในดินแดน นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็พื้นภาคใต้เนาะ ครับ อันนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่า หลายๆท่าทางระหว่างภารตนาฏยัมกับ มโนราจะมีท่าทางค่อนข้างที่ จะคล้ายและสอดคล้องกันนะครับ